ไม่รู้ใครส่งแทนโอลี <laughs> เขาเอาของโอลีไปแล้ว H O นะ H5 H3 H ไม่มีอะไรของโอลีเขาเอาไปแล้ว <laughs> เหลือแต่กระดาษนะ จะทำไงล่ะทีนี้ หรือว่าเขาเปลี่ยนที่ไว้เว้ย โอ้ทำไมเขาว่างกันแท้งั้นเขาส่งกันแต่เมื่อวานเนาะ วันเสาร์ไม่มีคนส่ง <laughs> โอลีส่งคนเดียว
So, jetzt weiß ich nicht, wann die antwortet.
Sie war um 20 vor online. Ich kann sie auch anrufen.
โทษเถอะลูกจะได้เร็วดีลูกเราจะได้ไม่ต้องรอ ให้เขาไปส่งให้กับบ้านเลยถ้าเขามาให้หรือว่ามันหมด แล้ว
Die Mama, die haben jetzt nichts mehr, die können mir nichts nach Hause liefern.
เออเออสงสัยหมดเลยยังไง ถ้าหมดเลยเราก็ไม่ต้องส่งวันนี้ ขาดเงินไปอาทิตย์หนึ่ง เนาะ ดูโอลิ <laughs> ชาวบ้านตื่นกันหมดเลย <laughs> เฮ้ย ชาวบ้านตื่นหมดเลย
ค่อยตื่นเลย9 โมงแล้ว
เออ9 โมงแล้ว โอ้ โอ้พี่น้อง ส่งเดินไปเดินมาร้อนเลยตอนแรกอากาศเย็นดี รอลุงเอาหนังสือพิมพ์มาให้อีก ปึกหนึ่งเพราะว่า เอามาผิดของอาทิตย์ที่แล้วเขายังไม่มาเก็บไป ที่นี่ พากันเอาหนังสือพิมพ์เก่ามาส่งต้องไปส่งเพราะมาอ่านดูเอามันไม่เหมือนกันหนาปกเสร็จเราก็ ต้องกลับไปส่งใหม่อีกทีส่งแล้วโอ้ย อาทิตย์ที่แล้วฉันไม่มาช่วยไงแต่ฉันก็เลยไม่รู้ว่าหน้าปกมันเป็นแบบไหนเนาะ เลยไม่พอส่ง ให้ลุงมารับแล้วก็เอาหนังสือพิมพ์มาให้พร้อม วันนี้เป็นอะไรหนังสือพิมพ์ เขาก็เอาไปหมดก่อนของโอลีนี่เอาของที่อื่นแล้วมาส่งพี่น้องโฆษณาไม่เหมือนกันนะข้างในเขาดูคนตั้งแถวนี่จะว่าทำไมโฆษณา มันไม่ใช่โฆษณาของแถวนี่ <laughs> เขาต้องว่าแน่ๆเลยฝรั่งเขาไม่ค่อยยอมดอกพี่น้องทาอะไรพิษนิดนึง เนาะ ยืนรอตรงนี้รั้วเขาสวยๆ สองสี สีส้มกับสี แดงส้มๆพาไปดูไกลๆ ดีเนาะ หลัวเขานี่แน่นดีเนาะ <laughs> สวยเนาะ ปลูกทำรั้ว มาสองสีนะ ร้อนเลยพี่น้อง สวยเนาะ รั้วเขาเนาะ ตรงไหนที่เขาตัดแล้ว ตัดดอกมันออก มันก็ไม่มีลูกนู่น ตัดให้มันสวยนะเนาะ โอ๊ย โอ๊ย กระรอก เอ้ย สวยนั่น <laughs> สีส้ม โอ้ วิ่งใหญ่เลย ตื่นฉันแน่เลย <laughs> เออ น่ารักเนาะ ก็บ้านฉันก็มีนะพี่น้อง ก็สวนตอนเช้ามันมาแต่เช้า มันข้ามไปฝั่งนู้นเลย เอาเร็วๆ รถจะเหยียบ <laughs> บางบ้านก็สูงสูง ต้องเดินไกล โอ้ ร้อนแล้ว ดูพวงนั่น ดูพี่น้อง สีแดงๆ อะนะเนาะ ดกดก โอ้โห มา ลงมาแหละ ลงมาแหละ